สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินจะมาพูดถึงการชำระเงินในส่วนของการโดเนทดาวแล้วก็โฆษณาในสตรีม ประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยจะได้รับความแปลกใจอย่างยิ่งสำหรับการชำระเงินดาวโดยปกติที่รอบดิวจะตัดอยู่ที่วันที่ 2 ถึง 5 ของทุกๆต้นเดือนนะคะ มันมีการจ่าย 2 รอบด้วยกันก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยจ่ายในวันที่ 7 พฤษภาคม แต่ว่าตัดรอบดิวชำระเนี่ย ขึ้นชำระประมาณวันที่ 5 แล้วพอมาวันที่ 7 เนี่ยทุกคนจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีสำหรับใครที่ตัดรอบนั้นแล้วเงินยังไม่โอนเข้าบัญชีเนี่ยให้ติดต่อธนาคารปลายทางนะคะว่า มันมีการชำระเงินโอนมาจากต่างประเทศหรือไม่ เนื่องจากหลายๆธนาคารเนี่ยโดยเฉพาะธนาคารกสิกรไทยนะคะ มักจะมีปัญหาในการชำระเงินของ Facebook แต่ถ้าเกิดว่าเป็น YouTube หรือ AdSense เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา ยังไงแอดมินแนะนำให้เป็นธนาคารกรุงเทพหรือไทยพาณิชย์ จะไม่มีปัญหาและพยายามกรอกข้อมูลให้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เช็คเลขที่บัญชี Swift Code ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ชื่อของเราเนี่ยจะต้องตรงตามบัตรประชาชน และตรงตามการตั้งค่าสร้างรายได้ในส่วนของการอัปโหลดภาษี ในคลิปนี้เนี่ยจะมาขออัปเดตข่าวสารนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้มันวันที่ 6 พฤษภาแล้ว โดยปกติเนี่ยมันจะมีการตัดขึ้นชำระ แล้วก็ส่งกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ว่าดาวเนี่ยได้รับการชำระแล้ว ส่วนใหญ่จะแจ้งประมาณวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 แต่นี่วันที่ 6 แล้ว มันจะขึ้นแค่ว่าชำระถัดไปเดี๋ยวเราเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะคะ เลือกตั้งค่าบัญชี แล้วไปที่การรับชำระเงิน บอกไว้ก่อนการรับชำระเงินจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเพจของท่านได้รับการอนุมัติรายได้นะคะ ถ้าไม่เคยได้รับอนุมัติรายได้เมนูนี้จะไม่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเลือก ID นะคะ ที่เรารับเงินกับ Facebook ไม่ว่าจะเป็นการโดเนทดาว การคั่นโฆษณาหรือการถ่ายทอดสด ซึ่งปกติเนี่ยมันจะขึ้นว่าชำระแล้วใช่ไหมคะ แต่รอบนี้มันไม่ขึ้นชำระ มันจะขึ้นแค่วันชำระรอบถัดไป แล้วก็การรับเงินล่าสุดนั่นคือหมายถึงว่าเดือนที่แล้วที่มันจ่ายคือวันที่ 19 เมษายน ซึ่งแอดมินบอกแล้วว่ามันได้รับ2รอบ แต่รอบนี้เนี่ยใครที่รับเงินจากดาวเนี่ยยังไม่มี คาดว่าจากที่มันจ่าย 2 รอบเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนรอบดิวใหม่ไปจ่ายพร้อมกับโฆษณาในสตรีม ซึ่งโฆษณาในสตรีมเนี่ยแอดมินบอกไปแล้วว่ามันจะจ่ายทุกวันที่ 21 ถึง 27 ของทุกเดือน ซึ่งจากที่เคยทำมาเคยจ่ายหรือชำระเงินเร็วสุดเนี่ยก็คือวันที่ 20 สิงหาคมเมื่อประมาณปี 2020 นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะชำระประมาณอยู่ที่วันที่ 22 ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งการชำระเงินของ Facebook บอกไว้ก่อนว่าจะไม่ชัวร์แล้วก็ไม่ใช่วันเป๊ะๆเหมือนกับYouTube หรือ AdSense ชำระ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้เงินตามเวลาวันที่ 21 เนี่ยก็ไม่ต้อง โวยวายหรือตื่นตระหนกตกใจไปนะคะ เพราะมีหลายคนเนี่ยช่วงเวลาชำระเงินวันที่ 21 22 เนี่ยทักกันมาจน inbox แทบแตกเลยนะคะว่าเนี่ยยังไม่ได้รับเงินยังไงก็ต้องรอหน่อยนะคะแล้วก็ เงินรายได้เนี่ยถ้าคุณเช็คจากปฏิทินรายได้รายได้จะไม่ตรงตามที่เขาจ่าย ให้เราดูจาก invoice mail สรุปนะคะว่าแต่ละเดือนได้เท่าไหร่ อย่างล่าสุดเนี่ยเคสล่าสุดที่ทักมาใน inbox เนี่ยเขาบอกว่ายอดเงินเขาเนี่ยยังไม่ขึ้นสรุป เลย ยอดเงินไม่ขึ้น ซึ่งเขาเพิ่งจะอนุมัติรายได้แล้วสร้างรายได้ได้เป็นเดือนแรกๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวบอกขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง การสรุปยอดเงินของ Facebook จะสรุปทุกๆวันที่ 8 ถึง 11 ของทุกเดือน ถ้าวันที่ 1 ถึง 7 เนี่ยยังไม่สรุปยอดเงินสรุปจะยังไม่ขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องตกใจ รอดูวันที่ 11 เลย หรือดูจากอีเมลก็ได้ หลังจากที่เราได้รับเงินเข้าบัญชีแล้วเนี่ยจะมีอีเมลอีกฉบับส่งขึ้นมา ซึ่งจะใช้หัวข้อว่า payment นะคะ นั่นหมายถึงว่ามีการชำระแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของการชำระเงินเนี่ย มันจะขึ้นชำระแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้าบัญชีนะคะ เพราะบางคนก็ไม่ได้กรอกภาษี ถ้าไม่ได้กรอกภาษีมันก็จะโฮเงินเอาไว้ ดังนั้นก็ไปกรอกภาษีให้เรียบร้อย ภาษีจะต้องตรงชื่อนะคะ ชื่อในบัตรประชาชนนะคะ จะต้องตรงกับชื่อการสร้างรายได้นะคะ เลขที่บัตรประชาชนต้องอันเดียวกัน แต่บัญชีรับเงินธนาคารคุณใช้บัญชีใครก็ได้ จะเป็นบัญชีคุณพ่อคุณ คุณแม่คุณ น้องสาวคุณ ญาติโกโหติกาคุณได้หมดค่ะ ได้ทุกบัญชี นะคะ แต่ว่าที่แนะนำจริงๆเนี่ย แนะนำให้เป็นธนาคารกรุงเทพ สำหรับเดือนนี้ใครยังไม่ได้รับเงินจากดาวในรอบเดือนที่แล้ว ก็เดี๋ยวจะมารอดูในวันที่รอบดิววันที่ 21 ถึง 27 นะคะ ว่าเงินจะเข้าบัญชีหรือไม่ แต่เท่าที่ดูเนี่ยเกือบจะมั่นใจเลยนะคะว่ามันจะจ่ายเป็นรอบดิวเดียวกับช่วงพักโฆษณา ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูรายได้นะคะ อันนี้เป็นรายได้จากการโดเนทดาวประจำเดือนเมษายน ซึ่งมันจะจ่ายในเดือนพฤษภาคม ถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยตั้งค่าสร้างรายได้แล้วใช้ ID เดียวกันนะคะ ย้ำว่าเป็น ID เดียวกันในการรับเงิน มันจะรวมยอดให้คุณทุกเพจเลยนะคะ สมมุติว่าเพจของคุณเนี่ยสร้างรายได้จากดาว 4 เพจ แต่ว่ายอดเนี่ยไม่ถึง 10,000 ดาวในการโดเนท ซึ่งปกติ 10,000 ดาวจะได้ 100 ดอลลาร์ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึงแต่คุณมีหลายเพจเนี่ย พอรวมกันแล้วเนี่ย เกิน 100 นะคะ เกิน 100 เหรียญเนี่ยมันจะรวมให้เลยอ่ะอย่างอันเนี้ยนะคะ ยอดอันเนี้ยจะมีทั้ง การโดเนทดาวแล้วก็ช่วงพักโฆษณา ซึ่งช่วงพักโฆษณา 148 ดอลลาร์จุด64 และการโดเนทดาวจากเพจอื่นก็มี 3 ดอลลาร์ 22 ดอลลาร์ 11 ดอลลาร์ แล้วก็ 6 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยเราใช้สายตาประเมินเนี่ยมันไม่ถึง 100 ดอลลาร์ แต่พอมารวมกับช่วงพักโฆษณาเนี่ยมันเกินนะคะ เขาก็จะชำระให้เราทั้งหมดเลยในรอบของเดือนนั้น ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะคะ ปกติเนี่ยมันจะแยก ถ้าเป็นเงินดาวมันก็จะแยกรอบดาวให้ ก็คือจ่าย 2-5 แต่คราวนี้เนี่ยมันรวมเลย สมมุติว่าเพจใครเนี่ยมีทั้งช่วงพักโฆษณา การโดเนทดาวโปรแกรมสมาชิกนะคะ มันจะรวมยอดรายได้ให้คุณทั้งหมดเลย แต่ย้ำว่าจะต้องเป็น ID เดียวกันเท่านั้นในการรับเงิน ถ้าเวลาที่คุณตั้งค่าสร้างรายได้ แล้วคุณสร้าง ID ใหม่ในการรับเงิน ไม่ได้ติ๊กว่ามี ID เก่าอยู่แล้วนะคะ มันก็จะไม่รวมเงินหรือยอดให้ อ่ะ ยังไงคลิปนี้ก็แจ้งข่าวสารอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe ช่อง Animate ด้วยนะคะ